ฮะ จะไปบ้านยายกับแม่ไหม ไปหาลุงขี้เมาไหม ไปเปล่า จะไปหาลุงขี้เมาไหม รู้จักไหมลุงขี้เมาอ่ะ ไปเปล่า แม่ไปใช่ไหม แม่ไปใช่ไหมไปเที่ยวบ้านยายไหม ไปบ้านยายดอนไหม ไปไปบ้านยายดอนไหมคุยกันก่อนคุยกันก่อน ไปไหมบ้านยายดอน ไปเที่ยวบ้านยายดอนไหม บอกไม่ไปหรอกไปแม่ก็เอาหนูไว้แต่ในห้องไม่ให้หนูออกมาเดินเลย จะออกมาเดินไหนอีลุงขี้เมาก็ชี้หน้าดุ ไม่ไปหรอกใช่ป่ะ เอาใช่ไหม ถ้าไม่ไปแล้วหนูจะอยู่คนเดียวได้ไหม อยู่ได้ไหมคนเดียวอ่ะ ได้ไหม ได้เปล่า อืม อืม หนูอยู่นี่คนเดียวได้ไหม ไม่เหรอ พาแต่น้องเต่าไปนะหนูจะไปบ้านยายกับแม่ไหมคุยกันก่อน คุยกันก่อน <laughs> อ่ะคุยกันก่อนคุยกันดีๆไปบ้านยายไหมไปบ้านยายไหม ไปไหม ไปบ้านยายด้วยกันไหม ไปบ้านยายไหม ไปบ้านยายกับแม่ไหม ไปหาลุงขี้เมา จำลุงขี้เมาได้ไหม แม่ไปใช่ไหม แม่ไปงั้นหนูอยู่บ้านคนเดียวนะโอเคไหม หนูจะคิดถึงแม่ไหม ไม่เห็นแม่หลายวันหนูจะทำไงอ่ะ ไปด้วยเปล่า เอาไม่ใช่ไหมอ๋อตกลงโอเคไม่ไปโอเค ไม่ไปโอเค เอา เอาแต่มู่ไปเนาะเอาแต่มู่มู่ไปเนาะ นั่นน่ะมีตบมีตบมีตบโอ้โหมันจะตบเรา เอาไม่ไปใช่ไหม งั้นหนูอยู่นี่นะหนูจะคิดถึงแม่ไหม มันจุ๊บก่อน มันเที่ยวมันมันมันเที่ยวมันจุ๊บมันจุ๊บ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  หัวเหม็น หัวเหม็นเหม็นหัวเหม็นเหม็น หัวเหม็นเหม็นหัวเหม็นเหม็น อะไรอะคะ